สวัสดีครับอยู่กับช่องรถไถซิ่ง by ซุปเปอร์ตั้ม channel นะฮะหน้างานวันนี้นะครับผม15 ไร่นะครับผมนี่ ยกร่องนะครับผม ก็ ดินจะแฉะๆหน่อยนะฮะก็ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับพี่น้อง <laughs> เอาตามได้นะครับผม ไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวมาชมผลงานกันครับผม หันหลังถ่ายนะครับพี่น้อง มันอาจจะไม่ตรงนะครับเพราะว่า มันไม่มีคนถ่ายให้ครับ จังหวะรถมัน ปีนก้อนขี้ไถอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ หรือใครมีเทคนิคดีๆก็ แนะนำกันบ้างนะครับ แต่ไม่ตรงแล้วไม่ตรงอยู่แวะ <laughs> ก็คือหันหลังไม่ได้นะครับหันหลังปั๊บนี่ เจอก้อนขี้ไถใหญ่ๆนี่ไปเลย เอาครับพอดูได้นะครับผมพี่น้อง ไม่ถึงกับสวยนะครับเอาแบบพอดูได้นะ ก็ไม่ตรงช่วงกลางนิดนึงนะครับผม โอ้หยุดแล้ว โอ้มันแปลงนี้ก็หญ้าเริ่มขึ้นแล้วฮะขึ้นกลางต้องฉีดยานะ แต่มันสวยครับโดนน้ำฝนเข้าไปนี่เหมือนปุ๋ยใส่ปุ๋ยยูเรียนะ ฮะตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับพี่น้อง ก็อยากถ่ายให้ FC ดูนะครับผมเผื่อใครมีเทคนิคดีๆเจ๋วๆนะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ250 บาทครับหน้างาน250 บาทยกร่องนะพี่น้อง ลูกค้าก็รอผมนะครับรอเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เลยนี่ ก็มีงานประจำนะครับ มีงานประจำบอกว่า ผมทำได้เฉพาะวันอาทิตย์ถ้ามีงานเยอะก็เสาร์อาทิตย์อาจจะลางานมานะฮะถ้ามันคุ้มกับการลางานอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าไม่คุ้มผมก็รับวันอาทิตย์วันเดียว ถ้าไม่คุ้มก็รับวันอาทิตย์วันเดียวนะครับผม โอ้ยไม้มันหักครับผม ไม่ได้เอามีดมานะครับ เนี่ยเจอดินเหนียวก็ไปติดผานเลยครับ เห็นไหมเจอดินเหนียวติดผานปึ๊กเลย โอ้ย ก็ดินมันแฉะครับฝนเพิ่งตกนะครับผม ถามมันแฉะเกินไหมก็พอดีแล้วฮะ ไม่เกินมากครับ มันก็มีที่แฉะที่พอดีบ้างนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกันสักหน่อยนะครับผม มันจะไม่เสร็จนะครับวันนี้ ว่าจะไม่มาเห็น เขารอนานเกินครับผมเลยมาให้นะครับผม นี่ฮะการตั้งผานของผมนะครับผม รถใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องมันไปกลับไม่ได้ครับ ถ้าไปกลับเนี่ยร่องมันจะห่างถ้าไปกลับก็คือ ตั้งผานเนี่ยอยู่ดอกยางซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ไปกลับความห่างของร่องก็คือระยะห่างตรงเนี้ยเขาไม่ชอบกันเขา ลูกค้าก็จะชอบประมาณนี้ครับผม ก็ เท่ากับ อ้วนกว่า L50 ยกนิดนึงนะครับผมประมาณนี้แหละถ้าเอาแคบกว่านี้ผมก็ขี้เกียจนะครับผมเพราะว่ามันช้านะฮะ250 บาท ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับผม เสียเวลาด้วยนะครับก็เลยเอาขอทำมันอ้วนหน่อยใครจ้างก็จ้างใครไม่จ้างก็แล้วไปนะครับผม ว่าจะ turn เอา M75 เนี่ยมันจะดีไหมพี่น้อง แนะนำหน่อยเด้อ <laughs> M75 ต้องเข้าแล้วหรือเปล่า ระหว่างเอา turn หรือออกคันใหม่เลยครับผมพี่น้องอันไหนจะดีกว่ากันครับผม turn ก็ได้เงินก้อนมาใช้นะครับถ้าเอาคันใหม่แล้วก็มี2คันนะครับผม เนาะ แนะนำ ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับวันนี้